สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน Happy New Year 2021 นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo นะครับสำหรับวันนี้นะก็เป็นวันเริ่มต้นปีนะครับ วันที่ 1 มกราคมนะที่หนุ่ยได้อัพคลิปวิดีโอลงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาสรุปประเด็นในปี 2020 ของชีวิตของหนุ่ยนะครับ Nui san Life in Tokyo นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยก็น่าจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 3 เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็เกี่ยวกับชีวิตของหนุ่ยในโตเกียว เรื่องที่2เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการเรียนการวิจัยอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องที่3ก็เกี่ยวกับการทำ YouTube ของหนุ่ยในช่องทศพรวิจักรเมธีที่เป็นชื่อของหนุ่ยเองนะครับ โดยแบ่ง รายการออกเป็นหลายๆรายการนะครับ แต่หลักๆแล้วก็จะมี Nui san in Tokyo แล้วก็มีที่คุณพ่อกับคุณแม่หนุ่ยทำในส่วนของรายการคุณหน่อยเบเกอรี่นั่นเองนะครับ เอาส่วนแรกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับชีวิตของหนุ่ยในโตเกียวเนี่ยก็นับว่าเป็นปีแรกนะครับ เป็นปี 2020 เนี่ยเป็นปีที่ทั้งหมด 365 วันของปีนี้หนุ่ยอาศัยอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ เรียกว่าไม่ได้ออกไปจากตรงนี้เลย เนื่องจากว่าสถานการณ์ที่หลายๆท่านก็คงจะทราบดีในส่วนของโคโรนาไวรัสนะครับ ก็ทำให้เราได้อาศัยอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าอยากจะมี plan ที่อยากจะกลับไปพักบ้างไปชาร์จพลังบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะที่หนุ่ยได้สัมผัสในการอาศัยอยู่ที่นี่ เรียกว่าเต็มปี 2020 ไปเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการอาศัยอยู่ในปี 2020 เนี่ยก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายที่พักของหนุ่ยนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะ ก่อนหน้านี้หนุ่ยอาศัยอยู่ที่หอพักมิโดริกาโอกะเฮาส์ของที่โตเกียวเทคนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วตามสัญญาเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้ประมาณ 1 ปี แต่ว่าหลังจากที่หนุ่ยอาศัยไปได้สัก ประมาณไม่แน่ใจว่า 6 หรือ 7 เดือนอะไรประมาณนี้ ก็ได้พบกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะเดินทางกลับที่ประเทศไทยพอดี แล้วคราวนี้หนุ่ยก็สามารถที่จะต่อห้องพี่เขาได้นะครับ ก็เลยทำสัญญาต่อหลังจากนั้นเลยนะครับ ทำให้หนุ่ยย้ายออกมาจากมิโดริกาโอกะเฮาส์ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควร แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่ที่พักแห่งใหม่นะครับ ในอพาร์ตเมนต์ที่มิโดริกาโอกะเช่นเดิมนะครับ ซึ่งการย้ายที่อยู่ครั้งนี้นะครับหนุ่ยก็เรียกว่าตอนนั้นก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งในการที่สะสมเงินใน ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ที่จะสามารถพอที่จะย้ายที่พักได้ เนื่องจากการย้ายที่พักเนี่ยมันก็จะต้องเสียค่าขอบคุณเจ้าของบ้าน ค่าเงินประกัน แล้วก็ค่าเช่าเดือนแรกของ การค่าเช่าตรงนั้นด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังได้รับความอนุเคราะห์จากรุ่นพี่หลายๆท่านในการที่ได้บริจาคสิ่งของไม่ว่าจะเป็นพวก ตู้เย็นเตียง แล้วก็พวกเครื่องใช้อะไรต่างๆมากมายเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงไทย community ของเราก็ในโตเกียวหรือว่าในย่านโตเกียวเทคอะไรอย่างนี้ก็ยังมีความเหนียวแน่นพอสมควรนะครับก็สำหรับน้องๆสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับที่กำลังจะมาอยู่อาศัยมาเรียนต่อในระยะยาวมาทำงานก็น่าจะได้รับการแบ่งปันดีๆการแชร์ทางด้านความรู้ความเข้าใจแล้วก็สิ่งของต่างๆดีๆจากทุกๆคนที่อาศัยอยู่ในที่ญี่ปุ่นตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องต่อมาก็มาเป็นเรื่องของการเรียนกันบ้างนะครับการเรียนก็รวมไปถึงชีวิตในแลบด้วยละกันเนาะ การเรียนของหนุ่ยในตอนนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนจากการเรียนที่เราไปเจออาจารย์แบบออฟไลน์เนี่ยมาเป็นการเรียนออนไลน์ในส่วนของเลคเชอร์อะไรต่างๆนะครับก็ถือว่ามีความสะดวกค่อนข้างพอสมควรนะโดยส่วนความคิดเห็นส่วนตัวของหนุ่ยเองเนี่ยหนุ่ยค่อนข้างชอบนะการเรียนแบบนี้ก็เราสามารถจัดสรรเวลาต่างๆได้แล้วก็มีความสะดวกมากๆในการเรียนนะครับแต่สำหรับอาจารย์บางท่านอาจจะแบบรู้สึกตะขิดตะขวงหรือว่าอาจจะรู้สึกว่า นักศึกษาอาจจะไม่มี เรียกว่า reaction แล้ว อาจารย์อาจจะไม่ได้เห็น reaction ของนักศึกษาหรือว่าไม่สามารถที่จะ มั่นใจได้แบบชัดเจนนักว่านักศึกษามีความเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์สอนหรือเปล่าอันนั้นก็อาจจะเป็นข้อเสียข้อหรือว่าข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะสอนในระบบออนไลน์แต่โดยส่วนตัวในฐานะนักศึกษานะที่หนุ่ยได้เรียนเนี่ยหนุ่ยก็รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะกับการเรียนแบบนี้นะครับก็อยากจะเรียนแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆนะบางวิชาเนี่ยที่มันเปิด สอน ในอีกแคมปัสหนึ่งเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเราเรียนแบบออฟไลน์เราก็ต้องเดินทางไปเรียนอีกที่หนึ่งใช่ไหมแต่การเรียนแบบออนไลน์มันทำให้หนุ่ยสามารถที่จะลงเรียนไม่ว่าอาจารย์ท่านนั้นจะสอนอยู่ที่วิทยาเขตไหนเป็นพิเศษก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถลงเรียนได้ทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นข้อดีนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะเรื่องของงานวิจัยเนี่ยตอนช่วงแรกอ่ะหนุ่ยก็มีการปรับแผนงานวิจัยในการทำพวกคล้ายๆเป็น simulation ในการเขียนโปรแกรมในการ เขียนคำนวณ การคาดคะเนอะไรต่างๆนะที่เป็นเกี่ยวกับงานวิจัยของหนุ่ยก็ ในช่วงที่ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาที่มหาวิทยาลัยได้แต่หลังจากที่มหาวิทยาลัยเปิดให้เข้ามาได้แล้วเนี่ยหนุ่ยก็ได้ทำการ ไปทำแลบตามปกติมีการทำทดลองตามปกติอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่า เรียกว่าครบรสเนาะสำหรับปีนี้มันก็มีการต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องวางแผนในการทำงานวิจัย ที่ยืดหยุ่นอยู่ตลอดเวลานะเพราะเราไม่รู้เลยว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะในส่วนของเพื่อนๆในแลบนะก็เรียกว่าปีนี้ก็มี หลายๆท่านน้องๆแล้วก็รุ่นเพื่อนรุ่นพี่อะไรเงี้ยที่มีเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่ง เราก็สามารถที่จะทำความรู้จักแล้วก็ทำความคุ้นเคยกันได้อย่างค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ หนุ่ยก็พยายามใช้ภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นนะ จากการที่หนุ่ยได้เรียน up skill มาจาก Basic Japanese นะ จนถึงตอนนี้มาเรียน Intermediate Japanese แล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่นของตัวเองพัฒนามากยิ่งขึ้น การพูดคุยกับเพื่อนๆ ก็สามารถทำได้มากยิ่งขึ้น มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น จนนำไปสู่การไปเที่ยวนะครับ อย่างที่แรกที่หนุ่ยไปเลย ในการมาญี่ปุ่นของหนุ่ยเนี่ย แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆในแลบก็คือโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นครั้งแรกที่ไปดิสนีย์แลนด์ด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ไปเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้ไปกับทุกๆคนครับ ในส่วนของอัปเดตต่อๆไปนะครับ ก็คือหนุ่ยได้ในปีนี้หนุ่ยได้ทำหน้าที่เป็น TA ด้วยนะ เป็นครั้งแรกเลยในการทำ TA ที่ โตเกียวเทคแห่งนี้นะครับ การทำ TA มันก็ส่วนสำหรับวิชานี้หนุ่ยถือว่าไม่ยากมากนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องเรียกว่าคอยพูดคุยนะครับกับน้องๆกับ คนที่เข้ามาเรียนนะที่เป็นนักศึกษาที่เข้ามาเรียน ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะที่หนุ่ยจะเก็บเอาไว้นะแบบเอาไว้ใช้ในอนาคตต่อไปนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ดีตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อเก็บประสบการณ์ แล้วก็ถือว่าเป็นการดูการทำงานของคนที่ประเทศญี่ปุ่นไปด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ในงานวิจัยเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบว่าเครียดบ้าง กดดันบ้าง มีความสุขบ้าง มันมีหลายโมเมนต์มากๆในปีนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าปีหน้าก็จะเข้มข้นไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้หนุ่ยก็ได้ทำการสมัครเข้าไปในการประชุมวิชาการในปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับสมาคม วิศวกรรมเคมีแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้สมัครเป็น member เป็นอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ในอนาคตก็คงจะได้มาอัปเดตกันต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการที่ในสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือหนุ่ยได้สมัคร ขยายทุนนะครับ เนื่องจากว่าทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาก็จะมาให้แบบล็อกหนึ่งก่อนอย่างเช่น หนุ่ยเข้ามาปริญญาโทเขาก็จะให้แบบลักษณะถึงแค่จบปริญญาโทก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ปริญญาเอกเนี่ยเราก็ต้องยื่นการขยายทุนอะไรประมาณนี้ หนุ่ยก็ได้ทำการยื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2020 นี้เลยนะครับ เราก็จะมาลุ้นผลกันต่อไปนะ ในเดือนประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยเขาก็จะมีประกาศผลออกมานะ ว่าหนุ่ยจะสามารถขยายทุนต่อปริญญาเอกได้หรือไม่ แต่โดยปกติแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็ติดตามรับชมกันตอนต่อไปนะครับสำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการทำ YouTube ของหนุ่ยนะครับ ซึ่งถือว่าปีนี้เนี่ยหนุ่ยก็ค่อนข้างที่จะทำคลิปวิดีโอออกมาเยอะพอสมควร แล้วก็มีความหลากหลายอยู่พอสมควรนะครับ รวมถึงการทำพอดแคสต์ออกมาด้วยเนาะ ก็จะพยายามทำต่อๆไปในปีข้างหน้านะครับ แล้วก็เรื่องที่เป็นประเด็นหลักๆ ใหญ่ ๆ เลยของปีนี้ก็คือหนุ่ยสามารถ ได้รับการติดตามนะจากทุกๆคนเลยนะครับที่กดติดตามมาให้ช่องของหนุ่ยนะครับมาถึง 1,000 กว่าคนแล้วในจุดๆนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ Subscribe ทุกๆท่านเลยนะครับที่กดเข้ามาติดตามนะหนุ่ยก็จะพยายามทำคลิปวิดีโอทำผลงานต่างๆออกมาให้เพื่อนๆให้ทุกๆคนเลยนะครับได้ติดตามกันต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณจากใจจริงมาณที่นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เรียกว่า 2020 มีเหตุการณ์ต่างๆทั้งดีทั้งร้าย เกิดขึ้นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำเสมอนะครับสำหรับในชีวิตของหนุ่ยเนาะในปี 2021 แน่นอนว่าทุกอย่างจะเข้มข้นขึ้นทุกอย่างจะมีความ เรียกว่าหนุ่ยก็จะต้องมีการพัฒนาทักษะมีการ upskill ต่างๆของตัวเองนะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ challenge นะมีความท้าทายในด้านของขีดความสามารถของหนุ่ยอยู่พอสมควรนะครับ ในปีข้างหน้ามีการ ประชุมวิชาการต่างๆมีงานวิจัยที่รอคอยอยู่มีการ defense ปริญญาโทจบปริญญาโทแล้วก็การต่อปริญญาเอกในช่วงปลายปีข้างหน้านะครับรวมไปถึง การทำ YouTube ต่างๆเนี่ยก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะถึง 1,000 Subscribe แล้วแต่มันก็ยังมี Challenge ต่างๆนะครับสำหรับการทำ YouTube ที่ยังรอคอยหน่อยอยู่ข้างหน้านะครับอย่างไรก็ดีก็ฝากทุกๆคนติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของหนุ่ยรวมถึงครอบครัวของหนุ่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ได้ทำคลิปวิดีโอลงใน YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็สำหรับปีใหม่นี้ปี 2021 หรือปีพุทธศักราช 2564 ก็ขอให้เป็นปีที่ดีเป็นปีที่มีแต่ความทรงจำที่งดงามสำหรับทุกๆคนแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับวันปีใหม่และทุกๆวันในปีนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่ยในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย